เอาเลยครับทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปยืมเพื่อนกันกับ LR โบรี่ตัวใหม่ ก็คือโบรี่ร่างผมดำที่ไม่มีการแปลงร่างอะไรทั้งนั้นนะ แต่ว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าทำ Battle Motion ได้สวยด้วยแล้วก็ความสามารถก็เก่ง ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบโบรี่ก็ควรจะเปิดนะผมว่ามันของมันต้องมีสำหรับคนรักโบรี่แน่ๆ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามีความสามารถอะไรกันบ้างสำหรับโบรี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวเหรียญเขียวนะดังนั้นผู้นำมันจะนำแค่ทีมเดียวนะครับ ก็เหมือนกับพวกตัวโกจิต้า4หรือว่าโกคูแบ็กที่ผ่านมาที่เป็นตัวเหรียญเขียว ตัวเหรียญเขียวนำทีมเดียว แต่ว่าตัวเหรียญแดงนำได้มากกว่านั่นเอง ซึ่งผู้นำของโบลี่คือทีม Exploding Rage ก็คือทีมระเบิดความโกรธนะครับ ตรงตามตัวละครคีย์บวก4 220ถัดมาของส่วนท่าไม้ตายนะครับ ท่าไม้ตายเนี่ยเอฟเฟกทั้ง 2 ท่าเหมือนกัน แค่ว่าแอนิเมชันไม่เหมือนกันเฉยๆเอฟเฟกคือการ stack ATK Defense 20%นะครับ คือตัวนี้มันจะแบบว่าออกแนวต้องโจมตีบ่อยๆ ต้องทำอะไรบ่อยๆ ตามเนื้อเรื่องก็คือมันจะเรียนรู้ระหว่างการต่อสู้ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองเชื่อมโยงกับ passive กันต่อ คุณจะ get เลยว่าทำไมมันถึงเหมือนกับเนื้อเรื่องมากกับความสามารถของเจ้านี่นะสำหรับตัวของ passive โบลี่ตัวเนี้ยมันจะมีฉากเปิดตัวครั้งแรกที่มันเข้ามาใน turn เลย ถ้ามันเข้า turn ปุ๊บมันเริ่มฉากเปิดตัวเอฟเฟกคือทำให้เวลา 1 turn แรกเนี่ยมีคีบวก 4 แล้วก็ลด damage อีก 40%แล้วก็ได้คีบวก 3 ลด damage อีก 30% ในเวลา 3 turn แรก ดังนั้นก็คือ turn แรกเนี่ยลด damage 70%เลยทำให้มันจะแบบว่ามีพลังป้องกันที่ยืนรับไม้ตายได้แน่ๆ ต่อให้ defense น้อยมากๆก็ตาม หมายถึงเลขนะครับ อันนี้คือเอาไว้การช่วง turn แรกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะตามมาด้วยเอฟเฟกต์ตั้งต้นที่มี ATK Defense 260%แล้วก็ติดการ์ดถาวรนะครับ พร้อมกับทุกครั้งที่มันทำการโจมตีเนี่ย มันจะบวกคิบวก 1 สูงสุดถึง 5 Defense บวก 50 สูงสุดถึง 400 แล้วก็โอกาสในการคิบวก 20 สูงสุดถึง 100%แล้วก็อีกอย่างที่ตามมาก็คือต่อการโจมตีที่มันได้รับนะครับ มันจะได้คิบวก 1 เหมือนกัน ซึ่งสูงสุดถึง 5 แล้วก็ ATK บวก 40%สูงสุดถึง 300%พร้อมกับเบิ้ลธรรมดาลุ้นโอกาสที่ 50%เป็นท่าไม้ตาย สูงสุดถึง 4 ครั้งด้วยกัน ดังนั้นอยากให้ตัวละครนี้คี 100%บวกกับ defense เต็มที่ก็ต้องโจมตีบ่อยๆ แล้วก็อยากให้ตัวละครนี้ damage แรง มีการอะไรมากขึ้นตีเบิ้ลตามมาเยอะขึ้นก็ต้องโดนโจมตี ซึ่งหลักๆก็ต้องควบคู่ไปด้วยกันนะครับ จะรับแค่อย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องโจมตีบ่อยๆด้วย ถึงจะได้ให้มันเก่งแบบเต็มที่นั่นเอง ส่วนต่อมาคือต่อการที่มันโดนโจมตีท่าไม้ตาย เรียกว่าทุกๆ ครั้งที่มันโดนโจมตีท่าไม้ตายเนี่ย ตัวละครตัวนี้จะบวก ATK Defense ให้ตัวเอง 30%ซึ่งมันสามารถบวกได้ทุกครั้งที่มันโดน ก็คืออารมณ์แบบเป็นการ stack ในไกลๆเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันนับว่าแบบว่าโดนปุ๊บเพิ่มขึ้น โดนปุ๊บก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าแม่งเรียนรู้ระหว่างการต่อสู้ เอาคำพูดจากในหนังมาใช้กับไอตัวหานี่ได้เลยครับ ยิ่งมันตีเยอะยิ่งมันโดนตี หรือว่ายิ่งมันรับไม้ตาย มันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ และสุดท้ายนะครับเป็นความสามารถในการเคาน์เตอร์นะฮะเป็นการเคาน์เตอร์ท่า unarmed หรือว่าท่าโจมตีแบบหมัดนั่นเอง จะเป็นการลบล้างแบบ Great Chance แล้วก็บวก damage ตัวเองเนี่ย 260%ชั่วคราว พร้อมกับเคาน์เตอร์สวนกลับนะครับ ปกติตัวเคาน์เตอร์มันจะไม่ได้บวก damage อะไรแบบนี้นะ มันจะเขียนว่าเคาน์เตอร์สวนกลับด้วยพลังทำลายล้างแบบนี้แบบนั้น อันนี้คือมีการบวก damage ด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่ายื้อไปเกมยาวๆ เล่นในเกมยาวๆที่มันเก่งอยู่แล้วกับด่าน เกมยาวสาย stack เนี่ยเพราะว่าตัวของโบลี่จะเป็นตัวละครที่น่าจะเคาน์เตอร์ได้แรงสุดในเกมเลยมั้งจากทรงนะ คิดว่า เพราะว่าโอ้โหบวก damage เพิ่มและเคาน์เตอร์สวนกลับนี่โหดมาก ถัดมาเนี่ยตัวของ Active Skill นะครับเงื่อนไขในการใช้งานนี่ง่ายมากนะฮะตัวนี้ก็คือเข้า turn 3 ของตัวละครนะ ไม่ใช่ของเกม ต้องให้ตัวละครนี้โผล่มาก่อนแล้วก็นับไปครับ3 turn พอครบ3 turn เราสามารถใช้งานได้ซึ่งเอฟเฟกหลังจากกดใช้เนี่ยเป็นการทำ damage นะครับเพิ่ม damage 100%ชั่วคราวแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูพร้อมกับได้รับผล buff ให้ตัวเองเนี่ย defense บวก 60% แล้วก็มองเห็นท่าไม้ตายของศัตรูได้เป็นเวลา1 turn นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์กับตัวละครมันเองนะครับ เพิ่มความถึกแล้วก็มองเห็นไม้ตายปุ๊บก็ไป combo กับการรับไม้ตายได้ เพราะยิ่งมันรับไม้ตายมันก็ยิ่งบวกพลังโจมตีกับ defense เพิ่มไปด้วย อะไรแบบนั้น ตัวนี้คือเรื่องการอัพเส้นทางนี่ง่ายมากๆครับ ไปใส่เบิ้ลอย่างเดียวเลย คือแบบต่อให้มันเบิ้ลบ่อยอยู่แล้วนะ แล้วก็จะติดเบิ้ลจากเส้นทางง่าย แต่ก็ใส่เบิ้ลเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าจะเป็นคีหรือว่าหลบก็ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ในการอัพให้มัน ในด้านของการอัพนำผมว่าเบิ้ลเนี่ยมาสุดแล้ว เอาละครับ มาพร้อมหรือยังฮะ ตัวนี้โบรี่ร่างพลังลิงร่างโกรธเกี้ยวร่างโกรธแค้น ภาพ art นี่ก็เท่อยู่นะ ชอบเอฟเฟกต์มันอะ
やめろブロリー、やめろ。
あそこまですごかったんだ、あいつ。
だが、ありゃまともじゃないぞ。
เอาละนี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ เรียกว่าใครชอบโบรี่เนี่ยเห็น turn แบบนี้ก็ต้องฟินนะฮะ แต่ที่มันดีที่สุดเลยก็คือ ผมว่านี่คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คนอยากเปิดโบรี่ตัวใหม่เว้ยถ้าไม่นับความสามารถและก็แอนิเมชันก็คือ Battle Motion มันเว้ยดู ไอ้เหี้ย Battle Motion ที่ดีที่สุดในเกม คือร่างผมดำโบลี่ คุณดูดิ อะไรอ่ะมันเท่ผมไม่รู้ว่าทำไมโบลี่ภาคซูเปอร์ถึงทำมันเกมมันถึงคุกกับ Battle Motion มันได้ขนาดนี้นะเป็นทุกร่างเลยนะ <laughs> แม่งเท่ทุกร่างเลยงงมาก ทั้งร่างซูเปอร์ไซย่าทั้งร่าง full power แม้แต่ร่างผมดำไปร่างเนี้ยร่างความโกรธเกรี้ยวเนี่ยมันยังดูโคตรเท่เลยครับ เท่กว่าร่างซูเปอร์ไซย่าด้วยมั้งเนี่ยคุณดูดิ โอ้ต้องชมจริงๆครับไอ้ตรงนี้แม่งแบบทำดีมากเอาละมา ก็จะมาเล่นในทีมของตัว Movie Boss แหละเนาะผสมกับ Movie Hero ใช้ผู้นำฟรีเซอร์นะฮะซึ่งเราจะเอาแค่ผลผู้นำจริงๆแล้วฟรีเซอร์มันจะ ไม่ติดในทีมโบลี่นั่นเองมันไม่ติดใน Exploding Rate แต่ว่าไม่เป็นไรครับเราจะเอาให้โบลี่มันได้เก่งเต็มที่นั่นเองเปิดมา Defense 208,000นะเดี๋ยวเรา คือวิธีการเล่นมันน่ะต้องให้มันไปโดนโจมตีบ่อยๆเว้ยในช่วง turn แรกเพราะว่าช่วง turn แรกอ่ะมันจะเป็นช่วงที่ตัวละครมันเองอ่ะมีลด damage มาให้ มันเอาลด damage ช่วงต้นเกมมาให้มันไปรับตีนนี่แหละครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รับตีนเนี่ย ตัวมันเองจะไม่ได้พลังเพิ่มขึ้นนะฮะความเก่งมันมาจากอะไรครับก็มาจากการที่มันโดนโจมตีบ่อยๆแล้วก็ตัวมันเองโจมตีบ่อยๆด้วย ดังนั้นก็ ตัว stack แบบจ๋าๆแบบเนี้ย damage เปิดมาอาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนมากนะ14 ล้านประมาณนี้ ถือว่า เป็นเกณฑ์แบบเฉยๆแต่คือสำหรับตัว stack ถือว่าเปิดมาได้ดี stack แบบ stack จ๋าขนาดเนี้ยไม่มี stack แบบ ไม่มี stack กึ่งระเบิด damage หรืออะไรอันนี้คือ stack ทุกกระบวนท่านะครับเพราะว่าถ้าให้พูดจริงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยโบลี่มันได้ ไอ้ที่มันยิงดอกแรก14 ล้านอ่ะ <laughs> มันมีแค่ ATK ตั้งต้นกับ buff โดนโจมตีมันนิดหน่อยเอง ก่อนที่มันจะโจมตีมันโดนโจมตีมา2ทีก่อนมั้งเลยบวก damage ไปด้วย เรารู้สึกว่าจะเบิ้ลบ่อยด้วยนะฮะจังหวะนี้โอ้โหเปิดมาได้ดีนะ ตีไม่ตายบ่อยแล้ว ต่อให้เลข damage มันน้อยแต่ว่ายิงแม้ตายเข้าไปเยอะๆก็ถือว่า ซื้ออนาคตนะฮะได้ stack 20% คือเราไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปแคร์อะไรมากครับเราไม่ต้องไปแคร์เลข damage ช่วงต้นเกมเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่มันกำลังเริ่มนะครับเริ่มเรียนรู้นะฮะ บูลลี่เรียนรู้ระหว่างการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยรอไปสัก turn หนึ่งไงเดี๋ยวรู้เลยว่ามันแตกต่างขนาดไหน พอเราโดนโจมตีมาเยอะๆหรือว่าเราโจมตีไปเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้พลังต่างๆมันเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าให้จำกันใหม่ใครลืมไปแล้วบ้างอะกูพูดตอนแปลความสามารถไปเนี่ยใครลืมไปแล้ว บูลลี่โดนโจมตีเยอะได้อะไรอะคุณลองแบบต่อให้ผมชื่นใจดิ บูลลี่โดนโจมตีเยอะได้อะไรบูลลี่โจมตีเยอะแล้วได้อะไรขึ้นมา ถ้าเกิดว่าคุณลืมไปหมดแล้วแสดงว่าคุณไม่ผ่านนะอันนี้ผมบอกเลย <laughs> คุณไม่ผ่านนะ คุณต้องเรียนรู้ระหว่างการเล่นระหว่างอ้าว กูลืมไปว่าเอาใหม่นะเอาใหม่เมื่อกี้ไม่นับนะครับเมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้มัน ผิดพลาดนิดนึง โอเค ตัวเพื่อนนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าผมยืมแบบเวอร์ชั่นยังไงบ้างผมมีเป็นตัวเพื่อนแบบ 55% แล้วก็ลิงเนี่ยประมาณนี้เวล3เวล4ก็คือใครที่เพิ่งเปิดได้มาแล้วปั้นสดๆใหม่ๆแกะกล่องก็จะเป็นแบบเนี้ยตามในคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาลองดูเพราะตัวเมื่อกี้มันเป็นตัว2เส้นทางไง คือคลิปยืมเพื่อนต้องทำใจครับมันจะแบบว่า <laughs> พอเรายืมเพื่อนแล้วเราแพ้ไอตัวเพื่อนที่เรายืมใน friend list อ่ะมันจะหายไปเว้ยต้องรอรีวันใหม่ก็เดี๋ยวให้โบลี่ไปรับตีบ่อยๆนะครับเพื่อเอาพลังโจมตีนั่นเอง คือโบลี่มันจะได้ damage ต่อการที่มันโดนโจมตีแล้วก็ได้พลังป้องกันหรือว่าไอตัว defense เนี่ยต่อการที่มันโจมตี นะครับยิ่งมันโจมตีเยอะมันยิ่งได้ defense แล้วก็ crit rate นะครับคือกว่าจะได้ความสามารถโกงๆแต่ละอย่างต้องใช้เวลาสัก turn ถึง2 turn ก่อน build stat ให้มากขึ้น เพราะว่าช่วง turn แรกมันจะยิงแค่หลัก10ล้านอยากแตะ30ล้านได้ผมคิดว่าต้องขอสัก2 turn อ่ะ ต้นเกม turn แรกๆมันจะไม่ได้ว้าวมากไง ต้องให้มัน stack ไปก่อนตั้งตัวตั้งอะไรก่อนเอาคี100%ดึงขึ้นมาเอาไอ้การที่มันจะตีเบิ้ลแบบว่าตีเบิ้ล4รอบขึ้นมาก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะถึงจะค่อยแบบเริ่มเครื่องติดแหละ อารมณ์ก็ตัว stack แหละครับ แต่รอบนี้เราเปิดมาแย่หน่อยนะเราไม่ได้ตีเบิ้ลไม้ตายเพิ่มเลย เราตีไปนิดเดียวเองอะ ไอ้ run แรกที่เราเล่นแล้วเราตัวแตกพ่ายไปคือเราติดเบิ้ลเยอะนะ อันนี้คือแบบไม่มีเบิ้ลเลย ก็ส่งผลให้มันแบบไม่ได้แบบเถื่อนขึ้นกว่าเดิม พอมันยิ่งเบิ้ลเยอะมันยิ่งดีอะต่อให้มันเพิ่มแค่ 20% แต่ด้วยคำที่ว่า ตัวมันเองอะมี เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพในการตีเบิ้ลได้เยอะมากๆเว้ย มันเบิ้ลได้ประมาณ4รอบจาก passive อะหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเก็บ passive โดนโจมตีครบ4ครั้งปุ๊บมันจะมีโอกาสในการติดไม้ตาย 50% 4 รอบจาก passive แล้วรวมทั้งหมดแล้วก็คือมันตีไม้ตายได้6รอบก็คืออีก2รอบอะมาจาก damage ต่อ turn ปกติที่เราโจมตีเนาะแล้วก็จากเส้นทาง แล้วต่อให้มันเพิ่มแค่ 20% จากท่าไม้ตายแต่คุณก็ลองคิดดูว่า ถ้าสัก turn หนึ่งมันตีไม้ตาย4ครั้ง หรือว่าโชคดีมากๆก็ตีไม้ตาย5ครั้ง6ครั้งอ่ะมันก็ทำให้ stat พลังมันอ่ะ ก้าวกระโดดมากๆเพราะถ้าเกิดว่าจะให้มัน stack ไม้ตายไปหลักแบบ 30% อะไรอย่างนี้นะผมว่าแม่ง โคตรเวอร์เอาจริงเวอร์มาก แล้วก็อีกอย่างคือไอการเบิ้ลเนี่ยผมมีคนบอกว่าเป็นเบิ้ล 50% มันจะดูแบบว่าหวังอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่คือ มันจะเป็นสเกลคนละเรื่องไงนะเกี่ยวว่าเปลี่ยนจาก High Chance เป็น Great Chance คุณลองคิดภาพตามผมดิ แม่งเบิ้ล4รอบถ้าเป็น Great Chance หมดอ่ะไอ้เหี้ยตัวนี้มันจะโหดมากบางทีก็ต้องเข้าใจว่าเกมมันต้อง balance กันบ้างนะครับ ไม่ต้องเวอร์หมดก็ได้นะอันนี้ไม่งั้นแล้วก็ชิบหายหมดอะโบลี่แม่งเบิ้ลกันแบบคือแม่งตีคนเดียวไปเยี่ยวร้อยเลยถ้าอย่างนั้นอะพอไม้ตายจะติดบ่อยมากโอเครอบนี้นะครับ Defending เป็นเท่าไหร่ 600,000 เลย เราโจมตีไปนิดเดียวเองนะ <laughs> เราโจมตีไปแค่เท่าไหร่4รอบใช่ไหมเท่ากับว่าเรามี cri rate ที่ 80% เลยทีเดียวจังหวะนี้ก็ต้องติด cri บ่อยแล้วไหม มาฮะ เดี๋ยวเราต้องกด <laughs> กด Active Hang Beat กันโบลี่แดงก่อนนะเฮียเดี๋ยวตัวระเบิด คุณจำขึ้นใจแล้วจังหวะนี้แล้วก็ผมจะให้โบลี่ภาค Z TUR ลิงก์ดีป่ะโอ้โหไม่ได้เท่าไหร่เลยวะ คือมันจะมีลิงก์หนึ่งที่แบบ เป็นเฉพาะของพวกบูลลี่คือลิงก์ Berserker นะฮะแต่ว่ามันค่อนข้างจะยุ่งยากในด้านการแบบทำเงื่อนไขนิดนึง มันต้องเลือดต่ำกว่า 50% นี่แหละประเด็นแล้วไม่ใช่อะไรเลย โอเคเดี๋ยวเราเล่นกันต่อนะฮะ แต่นั่นก็หมายความว่าบูลลี่จะไม่โดนโจมตีนะสิ ช่างมันแล้วกัน เราเอาแค่ buff โจมตีของมันเองแล้วก็ stack ATK Defense ต่อไปนะครับ เนี่ยผมคิดว่าหลังจากจบ turn เนี่ยมันถึงจะค่อยแบบดูดีแหละสำหรับโบลี่ของเรา แต่ตามหลักแล้วมันควรต้องโดนโจมตีอีกสัก turn หนึ่งนะอันนี้เราให้โกฮังดูดตีนไง ก็เลยอาจจะเสีย damage ของ turn นี้ไปได้16ล้านนะรอบนี้ ค่อยๆใส่ค่อยๆเข้าไปค่อยๆยัดเข้าไป ค่อยๆยิงค่อยๆ stack เข้าไปครับ ติดคิ 80% น่ะอย่าให้เสียชื่อเหอะ เปิดไม้ตายมาครั้งที่1 9 ล้าน 9ประมาณนี้ยิงเข้าไป เนี่ยตรงนี้ก็คือ4ครั้งลุ้นเอา 50% จะมาหมดไหมนะครึ่งครึ่งหนึ่ง มาและ fail รอบหนึ่งนะฮะ fail รอบได้รอบ balance รอบนี้ติดอีกรอบหนึ่ง ก็เพิ่มไปอีก 20% แล้วก็เพิ่มพลัง defense ไปอีกเพราะว่ามันโจมตีเหมือนกัน นี่แหละได้พลังไป คิดว่าด่านที่แบบว่าเอาโหดๆเลยตั้งแต่เกมแบบต้นเกม turn แรกเงี้ยโบลี่อาจจะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ด้านการป้องกันมันก็ได้นะผมว่า turn แรกอะ แต่พอจบ turn แรกไปอะ กับด่านที่มันไม่ได้ยื้อนานมากอะโบลี่มันอาจจะแพ้ด่านครึ่งๆกลางๆอะแบบว่าด่านแบบว่าด่านที่มันไม่ได้เป็นด่าน ให้ตัวละครเรามีโอกาสในการ stack ขนาดนั้นนะเพราะผมมองว่าโบลี่เป็นตัวละครที่ ใช้เวลาในการ stack ระดับหนึ่งนะ ไม่ได้ไวขนาดนั้น มันต้องทำอะไรหลายๆอย่าง มันต้องโดนโจมตีมันต้องอะไรผมคิดว่าต่อให้เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มมาเยอะแต่ผมคิดว่ามันยังไม่ได้ไวขนาดนั้นอะ ถ้าด่านแบบเปิดมาแล้วยิงแรงเลยเนี่ยก็อาจจะน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน นะครับ คือยังไงถ้าเป็นด่านเกมยาวอ่ะมันสบายอยู่แล้วแหละคิดว่าสบายๆมันคือแบบ สุดยอดเจ้าพ่อแห่งด่านเกมยาวสาย stack จ๋าๆขนาดนี้เกมยาวมันเก่งอยู่แล้ว ดังนั้นเกมสั้นๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ น่ามาลองให้มันเล่นดูว่ามันจะไหวได้ขนาดไหน อย่างด่านโกคูนี่เอาจริงๆก็ ไม่ค่อยจะเห็นผลอะไรเท่าไหร่ด่านโกคูนี่มันรับ normal สบายอยู่แล้ววะมารอบนี้ ถ้าได้ทำงาน link Berserker จะแจ่มมากเลย link Berserk ถ้าทำงานได้นะ แต่น่าจะยากว่ะ โอ้ defense โอ้โหไป2ล้านแล้วฮะ แต่อันนี้คือหมดความสามารถในการลด damage ไปแล้วมีแค่พลังดิบ pure ๆแต่มันถือเป็นตัวละครที่พลังดิบได้แบบเยอะมากๆเลย2ล้าน ทุกครั้งที่มันโจมตีท่าไม้ตายก็เพิ่มไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะก็เอาละ แล้วก็ถ้ามันโดนไม้ตายปุ๊บก็ stack เพิ่มเหมือนกัน 30% ไม่แน่ใจว่า โดนแบบ unarm แล้วเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยไอการเพิ่ม ATK Defense 30 แบบมันยังส่งผลอยู่ไหม แต่ผมคิดว่าอาจจะส่งผลป่ะอันนี้ เพราะว่า มันเขียนว่าแบบทุกครั้งที่ว่าศัตรูโจมตีไม้ตายใส่ตัวละครตัวนี้ มันก็น่าจะเข้าใจกันได้ว่าถ้าโดนไม้ตายก็คือได้ buff เลยมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าใครชัวร์ก็บอกกันได้นะว่ามันต้องโดนโจมตีเข้าเลยไหมหรือว่าแค่มันโดนโจมตีไม้ตายเข้ามาปุ๊บมันได้เลย ต่อให้มันจะเคาน์เตอร์ก็ตามนะอะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะมา ก็หวังว่าโกคูบูจะต่อย unarm เข้ามานะ จะได้โชว์เคาน์เตอร์ไปหลังจากที่อะไรไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเข้า turn 6ของเกมแล้วเนี่ยก็น่าจะตึงเอาเรื่อง มา ลิงก์กับโบลี่แซดซะด้วย ตัวฉันอีกคนหนึ่ง <laughs> คาคาโรด ไป ลุย ถ้ามันยิงไม้ตายเข้ามาแล้วเลือดหายไปจนเหลือ 50% นี่คือแบบแจ่ม แล้วโดนเตะเพิ่ม damage ไปด้วยนะครับโอเคนี่แจ่มแบบเป็นอะไรที่แจ่มมากๆน่าจะเก็บ passive เต็มไม่เคาน์เตอร์หรอ ไม่ counter unarm หรอ เต็มเลยแต่ก็ถือว่าดีครับเพิ่มเฮ้ย berserk ทำงาน30 ล้านไปเลยไงเรา เยอะ ต้องบ้าพลังตามมันจะได้แบบเป็น buff เพิ่ม damage ไง ต้องบ้าตามมัน ถ้าไม่บ้าตามมันเดี๋ยวไม่แรง18 ล้านท่าเล็กมาแล้วฮะนี่ไงเริ่มมาแล้วไง เริ่มมาแล้วไม่มี sup นะ ไม่มี sup ใน turn นะรอบนี้มีแค่พลังลิงก์กับเพื่อนมัน แล้วก็ fail ไปแล้ว <laughs> แต่ว่ามันจะแบบ มันจะติดแบบครึ่งหนึ่งไง 50% นะฮะเข้าใจได้อยู่แล้ว อย่างน้อยก็ไม่ได้เหมือนไอ้เบต้านั่นเบต้า007ที่เป็น medium chance อันนี้คือดีกว่าเยอะ 50% นะ ก็เนี่ยครับถ้าเล็กไป19 ล้านแล้วตีเยอะก็เพิ่มเยอะ ถ้าไม่ตายนะ แต่รอบนี้แม่งตีไม้ตายไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเล็กติดมา2รอบเอง น่าเสียดาย ถ้าเกิดว่าคุณเล่นขึ้นก็จะเก่งไวกว่านี้นะถ้าเกิดว่าคุณติดเบิ้ลตั้งแต่ช่วงแรกๆบ่อยๆอย่างเงี้ย ก็จะส่งผลให้มันเพิ่ม อย่างที่ผมบอกไปอ่ะต่อให้มันเพิ่มน้อยเพิ่มแค่ 20% น่ะ แต่คือความถี่กับความสม่ำเสมอในการติดเบิ้ลน่ะยังไงคือระยะยาวมันดีอยู่แล้ว อย่าไปแคร์ว่าต้นเกมแม่งเลข damage ติดเบิ้ลตามมาแค่7ล้าน6ล้าน8ล้านน้อยจังวะให้เราสนแค่ว่ามันยิงแล้วมันได้ stack ดีกว่าอันนั้นน่ะสำคัญ คือตอนเนี้ยด่านน่ะจริงๆแล้วอ่ะ ทีมในยุคใหม่อ่ะมันจบด่านนี้ไวมากนะตอนเนี้ย แต่ประเด็นคือผมเล่นยิงเพื่อนน่ะมันจะมีข้อจำกัดด้านการจัดทีมเอาจริงๆนี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องนะถ้าเกิดว่าคุณได้โบลี่ของคุณมาเองอ่ะคุณจะมีการจัดทีมที่ตึงกว่านี้ได้ มันสามารถยัด support ตึงๆกว่านี้ได้ไงแบบไปเล่นทีม10ปีโกจิต้าโบลี่ใหม่อยู่ทีม10ปีต้าได้นะครับ แล้วอยู่ได้แบบผู้นำเต็มที่ได้มั้ง220แล้วก็ไปทีมไอตัวฟรีเซอร์กับโกจิต้าใหม่แหละ จะได้แบบว่า เล่นได้แบบดีขึ้นกว่านี้ ผมไม่มีนั่นได้ไงผมไม่มีโบลี่แซดภาค2อ่ะไอหมวกวี่ที่มันสู้กับโกฮังอะนะฮะ อันนั้นคือตัวเปิดโดเมนเหมือนกันเปิดโดเมน buff พลังให้ ก็จะขาด support ไปอีก อันนี้ที่เห็นก็คือเป็นระดับ 55% ที่แบบว่าแกะกล่องอ่ะ <laughs> ผมว่าโอเคอยู่นะโอเคมาอีกรอบนึงนะฮะวนกลับมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วครั้งที่4แล้วมั้งอันนี้ ผมจะกด Active ตอนจังหวะแบบ ปิดฉากเลยอีกรอบนึงที่มันวนกลับมาเราจะใช้กัน น่าจะได้ใช้นะฮะ มา ก็ลิงก์เนี่ยเกือบ full link เลยเพราะว่า link Berserk ทำงานอยู่แล้ว defense ตอนนี้ก็คือจาก turn ก่อน2ล้านแล้วก็เด้งมาตอนนี้เป็น 790,000 ก็เด้งมาจากการที่มันโจมตีไม้ตายแหละครับเด้งขึ้นมาเป็น 700,000 เลยก็ เยอะนะ 55% ลิงก์ไม่เต็มนะ เยอะนะ กดวิสคือรอดเลยอ่ะผมว่า2.7 ล้าน ยัดวิสเข้าไปก็น่าจะโอเคเพราะว่าตัวบูลลี่เองมีกาถาวรอยู่แล้ว ตัวมันเองจะสามารถ fight กับด่านที่แบบ เรียก damage ไม่ได้สูงไปกว่า defense มันอ่ะ เพราะว่ามันเน้นพลังดิบเยอะนะครับโบลี่โชว์ counter unarmed จะแจ่มมาก unarmed เหอะติดเคาน์เตอร์เหอะโกคูไม่ใส่ด้วย <laughs> ไม่ได้เห็นเคาน์เตอร์สักทีเนี่ยอ่ะเด้งเป็น3ล้านฮะ ตอนแรกจาก30ล้านรอบนี้เป็น33ก็ยัดเข้าไป ท่าของชาวไซย่าพ่นพลังออกจากปากนะฮะ ต้นตำรับ มาธรรมดารอบหนึ่งไม้ตายรอบหนึ่งผัดกันออกผัดกันเข้าไอ้เหี้ยไม้ตายรอบธรรมดารอบ คลาสสิกดีจริงคือก็ถือว่าสมกับโอกาส rate มันนะ50-50แม่งก็50-50จริงเนี่ยแม่งผัดกันเบิ้ลธรรมดาผัดกันเบิ้ลไม้ตายแม่ก็ไม้ตายตามมา คือแม่งเป็นแบบไอ้เหี้ยลำดับเลยธรรมดาไม้ตายธรรมดาไม้ตายเนี่ยครบ4ครั้งพอดี จากเส้นทางไม่มาเพราะว่าตัวนี้ไม่มีเบิ้ลจากเส้นทางผมไปส่องมาแล้วเขาอัพแค่คีเว้ย มันมีแค่คีจากเส้นทางมันอ่ะ เขาไม่ได้ใส่ skill off เบิ้ลนะครับจริงๆถ้าคุณต่อให้เป็น 55% แล้วคุณใส่เบิ้ลเวล5เนี่ยก็จะติดเบิ้ลจากเส้นทางได้ง่ายมากเลย เอาจริง แอบเสียดายที่ว่าตัวเพื่อนเขาไม่ได้มีเบิ้ลอะไรมาให้เลยนะ จริงๆมันส่งผลนะถ้าใส่เบิ้ลแล้วติดสักรอบนึงก็ถือว่าเป็นการ buff ให้ตัวละครไปในแบบไกลๆเลยแหละเอาจริง มาแล้วไม้ตายยัดเข้ามาเข้าปะ บุ้ม 67,000 โอ้ยชิวจัดมาในที่สุด ถึงเวลาไม่รู้จะปิดฉากได้ไหม เลือดโกคูบู4หลอดเลยนะ <laughs> อาจจะปิดฉากไม่ได้วะ defense ตอนนี้ก็ไป3.4 ล้านแล้วนะทั้งที่ว่ายังไม่ได้ผล sup จากโบลี่แดงโบลี่แดงตอนนี้คือต้องเก็บบอลลุงถึงจะสามารถ support เพื่อนได้มัน sup ตัวร้ายต่อบอลลุงเนี่ย 20% นะครับ อันนี้ก็คือแบบ defense ดิบๆที่มีลิงก์เกือบ full 3.4 ล้านโคตรเยอะเอาล่ะเดี๋ยวมาลองกด Active กันดูแล้วก็ค่อยมาดู defense ทีหลังเพราะว่า Active เนี่ยเพิ่ม defense 60% ด้วยนะครับมา
このままじゃブロリーはやられるぞ。
ブロリーを死なすわけにはいかないよ。
อือหือบอกเลยว่าโคตรแรง ยัดเข้าไปดิพลังของการ stack มันแรงเพราะ link Berserk นี่แหละแล้วดู defense ดิ 5.4 ล้านเลย เด้ง 60% จาก active แม่งแบบเวอร์มาก ตอนแรกมัน3ล้านนะทุกคน กดปุ๊บ5.4 ล้านโอ้โห คือแบบอยากแทงอยากอะไรก็กด active เลยรับประกันเลยว่าแทงไม่ตายได้ นะ5.4 ล้านบวกการ์ดเนี่ยฮะกดวิสปุ๊บอมตะแน่ๆ เอาละมา เดี๋ยวเราต้องเก็บบอลลุงให้โบลี่แดงใช้ด้วยแม่งบอลลุงน้อยเหลือเกินไอ้เหี้ย มาผมหวังว่ามันจะติดเคาน์เตอร์สักทีหนึ่งนะคลิปนี้ยังไม่ได้เห็นมันเคาน์เตอร์บ่อยเลยครับ มันเคาน์เตอร์น้อยมากเลย เคาน์เตอร์น้อยหรือว่าไม่เคยเคาน์เตอร์เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเอาล่ะ ไป ผมบอกเลยว่าถ้าโบลี่ใหม่ติดเคาน์เตอร์น่าจะจบโกคูบูไว้เลยเว้ยเพราะเคาน์เตอร์มันบวก damage 260% เลยนะ 260% แล้วเคาน์เตอร์ปกติตัวเคาน์เตอร์ damage จากการเคาน์เตอร์มันแรงอยู่แล้วอันนี้คือคุณลองคิดภาพว่า เคาน์เตอร์ที่แรงอยู่แล้วอ่ะบวก damage ไปอีก 260% ในการโจมตีครั้งนั้น มันก็จะโคตรแรงไปเลย ดังนั้นเนี่ยก็หวังว่านะโบลี่นะติดนะ ไปครับถ้าเล็กยัดเข้าไป24ล้าน ตามสูตรเหมือนเดิมธรรมดา16ล้านแต่ว่าหลังๆอ่ะมันจะเบิ้ลธรรมดาเริ่มแรงแล้ว จากการที่มัน stack ATK มาเรื่อยๆนะฮะเป็น base ATK ตั้งต้นให้มันก็เลยแบบยิงธรรมดาต่อให้แบบเป็น normal เนี่ยก็สามารถไป20ล้านได้ถ้ามันแบบ มีซับหนาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วฮะ มาแล้ว แล้วยังไงจับทุ่มหน่อยหมอเฮ้ย ป้าบโอ้โหเหี้ยเคาน์เตอร์80ล้าน ไอ้เหี้ยโคตรแรงนี่ไงผมบอกแล้วว่าเคาน์เตอร์บูลลี่ตัวนี้แม่งแรงมาก ไปลง50 phase เคาน์เตอร์ติดทีนี่คือแบบ <laughs> เคาน์เตอร์ด่าน50 phase ทีนี่คือจบเลยนะ เอาจริง จบเลยอะ ไอ้เหี้ย เคาน์เตอร์แรงมาก แล้วคือแบบมันคี 100% อยู่แล้วเนาะเนื่องจากว่า คุณเก็บ passive เต็มอะคี 100% อยู่แล้ว ตัวมันเก่ง late game จริงๆ ต้นเกมอาจจะไม่เท่าไหร่มันยังไม่ได้หวือหวายังไม่ได้เครื่องติดอะไรนะฮะแต่พอเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายปุ๊บจบเลย damage ไม่มีทางต่ำกว่า30ล้านแล้วจังหวะนี้ ไปเรื่อยๆครับไปไม่หยุดนี่ขนาดแบบ ผมไม่ได้โชคดีติดไม้ตายบ่อยนะอันนี้คือแบบเอเวอเรสคนดวงแบบดวงหมาเลยดวงปกติเลย แบบคือสมชื่อ 50% น่ะแม่งผัดกัน normal แม่งผัดกันไม้ตาย มันไม่ได้แบบมีจังหวะไหนที่แบบมันยิงไม้ตาย4ครั้ง5ครั้งเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นแล้วคุณเล่นขึ้นอย่างที่ผมบอกไปโชคดีติดเบิ้ลไม้ตายเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้บูลลี่มันเดือดกว่านี้ไปอีกผมว่าตัวนี้คือถ้าเล่นด่าน ตัวนี้คือถ้าเป็นด่านเกมสั้นๆเกมไวๆก็น่าจะเหมาะกับเป็นตำแหน่งแบบ ช่วยแท้งมากกว่านะ ผมว่า active ที่มันแบบใช้งานได้ตั้งแต่เข้า turn 3อ่ะเอาจริงมีประโยชน์มากเพราะว่ามันส่องไม้ตายด้วยแล้วก็เพิ่ม defense ตัวเองด้วย ต่อให้เป็นต้นเกมที่แบบยังไม่ได้ stack อะไรมากแต่ผมคิดว่า buff defense หลังจากกด active เข้าไปอ่ะน่าจะเดือดมากพอในการแบบยืนรับไม้ตายได้ ยิ่งจังหวะ3 turn แรกอยู่อ่ะยังมีลด damage จาก3 turn แรกอยู่อ่ะผมว่าได้อยู่ ผมว่ารับไม้ตายได้เลย นะ นั่นแหละคือต้นเกมเกมแบบ เกมไวจริงๆอ่ะมันจะเป็นแนวแท้งคิดว่าเพราะว่า damage มันจะประมาณแค่20ล้านเองมั้ง ช่วงต้นเกม มันจะไปแบบแตะ 30-40 ล้านจริงๆก็คือ นานๆหน่อยนะฮะแบบนานจริงๆแล้วก็ยัดโดเมนยัด sup เยอะๆจะถึงได้ อย่างตอนนี้รอไปกี่ turn แล้วอะนี่ด่านแบบ <laughs> ด่านมีแค่ phase เดียวอะ12 turn defense เท่าไหร่ละ 4.6 ล้านนะฮะโอ้โหก็นี่แหละครับโบลี่เดี๋ยวมาปิดฉากกันเนาะคลิปนี้ก็ต้องประมาณนี้แหละครับใครมีความเห็นยังไงกับ LR โบลี่ Super ตัวใหม่นะฮะโบลี่ผมดำก็มาคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับผมนะก็เก่งดีครับ มันอาจจะไม่ได้แบบถูกใจใครหลายคนที่มันต้อง stack มันต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คือไม่รู้ว่าคนคิดเห็นยังไง แต่ว่ามันอาจจะดูเหมือนเรียบง่าย แต่มันก็เก่งจริงๆแหละครับ เก่งกับเรียบง่าย เก่งกับ stack นะฮะ ตามความที่เราเข้าใจกัน ต้องตีบ่อยๆ ต้อง ออก action บ่อยๆก่อน แล้วพอมันเก่งขึ้นมาจนแบบแม่งเลขขนาดเนี้ย มันก็จะหยุดไม่อยู่แล้ว เพราะมันจะไปต่อเรื่อยๆครับ จังหวะนี้ก็คือไม้ตาย27 ล้านท่าเล็กเนี่ย มันจะอารมณ์ประมาณนี้เลย มันจะเริ่มหยุดไม่อยู่เหมือนในเนื้อเรื่องเลยครับ ดังนั้นก็ มันขึ้นอยู่กับว่ารูปเกมว่าคุณเล่นในด่านเกมอะไร เกมสั้นอาจจะไม่ได้เฉิดฉายขนาดนี้ ถ้าเป็นเกมยาวก็บอกแล้วว่าเสร็จพี่แกแล้วครับ ไล่ต่อยรัวๆเนี่ย แล้วแม่งมาโชคดีติดเบิ้ลบ่อยตอนจะปิดคลิปแล้ว ก็นั่นแหละครับประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมที่จะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ผมจะได้มาทำคลิปแบบนี้กันต่อไปนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะ เจอกันครับผม บ๊ายบาย